เอาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปนำขอจูงมือสูงเกียรติของพระเดชพระคุณท่านพบและสัมผัสกับหัวหน้าผู้นำทีมงานผีเจาะปากได้ณโอกาสนี้ เชิญครับท่านเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วเฮ้ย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 เอาเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาซ้ำเนี่ย
เอาสีเซาก็บ่บอกหยุดสีหยุดก็บ่บอกกัน
สวัสดีค่ะท่านประธาน
สวัสดีสวัสดีสวัสดีพี่น้องเฮา
เออ
พี่น้องเฮากล้องตัวใด
เป็นจังได
กล้องตัวใดล่ะ
เอาหลายตัวเพิ่นจับสุตัวแล้วเว้าโลดแม่
บ่ <laughs> พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย
อืม
ข่อยมาซองหลายรอบแล้วพี่น้องข่อยมาซองยามใดก็บ่เอิ้นข่อยจากเที่ยข่อยก็ย่างผลุบออกผลุบเข้าอยู่
เอานางซะก่อนเต่าพ่อยอืมข้อยก็เหลียวบ่เห็นเจ้าข้อยก็ว่ามันเจ้าอัน
อันพี่น้องเอ้ยเว้าไปเว้ามา
ไปจังได
เว้ามาเว้าไป
เออ
ข่อยเก็บคิงเมื่อคืนเมื่อคืนเนี่ย
<laughs> อันแล่นเมื่อวานนี่ติ
อัน มุเจ้าเป็นยังไงก็ได้เก็บคิงบ่
โอ้ย ข่อยก็ไปคือกันละแขนก็ได้อืมเอาเจ้าเป็นจังไดแน่ต่อพ่อยเว้าสู่ฟังแน่
โอ้ ยสิบอกพังเฮาไปมาวังคำนี่เนาะ
เออ
มื้อนี้พี่น้องเอ้ยพากันปัดอันวางแผนอย่างดีอย่างดิบอย่างดี
แม่
บาสิพากันไปโกนอันพาไปขัวหอย
อืม
อืมยายยายก็บอกผัวว่าอันเจ้าอย่านำไปเด้อ
มาจังได
เออ
เออ
เสียงหัวไหม
อาแดกดัก
เสียงหัวมันเป็นจะเขี้ยวใช่ไหม
โอ้แน่อย่าว่าแม่
เอาจากแล้วเสียงหัวบ้านข่อยก็เอิ้นเขี้ยวแม่
อย่าว่าหัวหน้าผู้นำทีมผีเฮาเด้อ
พี่น้องข่อยก็บอกผัวอย่างดีว่าอย่านำไปเดี๋ยวข่อยมีหมู่หลายอยู่ทงนา
อืม
อืมบัดใดแท้โอ้ยพี่น้องเอ้ยแจ้งตำรวจไปจับเมีย
เออ นั่นแล้ว
มือแรงเนี่ยมือแรงเนี่ยข่อยนั่นบ่ยอมเด้
สิจังได
ข่อยเครียดไอ้ผัว
เออ
ข่อยสิบ่ให้เห็นขาอ่อนข่อยเลยมือแรงเนี่ย
<laughs> บ่ได้ต่อยเลยว่าต่อไป โทษฐานแจ้งตำรวจมาจับเมีย
โอ้ย
อืม
ข่อยกำลังเล่นดีๆอยู่
แม่น
เท่า
เป็นจังได
สิบ่ให้พังเท่ากบ
อืม
สิบ่ให้พัง
อ่า
กำลังสิได้เงินหลานก็มาควักอยู่ใบใบอยู่หลานน้อยหั่น
แม่นอยู่ ว่า
กะบาจะมาควักท้ออยู่ทงอยู่ท่าปะนี้น่ะสิมีผู้ไหลมา
อืม นั่นแล้ว
เออ
กับพ่อพากันเชียร์หลานจักคนเนาะน้องนี่นี่ไปควักเฮานั่นก็ได้
สิบ่ให้พังควักไปควักมาก็เลยเอะใจฉันดอกยาย
เออ
ควักไปควักมาก็เลยเอะใจฉันดอก
อืม
อืม
ควักดูซะเนี่ย
บัดใดแท้ยายจะสังเกตอย่างบ่
เออ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย คันไทยข่อยหูว่าตำรวจสิเป็นรอยเขาบ่ได้แล่นมากมายปานนี้
เป็นยังไง เออแม่นอยู่ แล้ว
โอ้ยแจ้งตำรวจก็แจ้งตำรวจลอยมา
อืมมาจากสภใส่บุ
ข่อยก็แล่นบ่ได้งวกหน้างวกหลังแล้วข่อยก็แล่นไปมันอย่างเดียวหั่นแล้ว
เป็นจังซี่คือได้ผู้ส่วนตำรวจสภโกสุม
อืม เบิดสอพอโกสุมเลยมีผู้เดียวนี่บอก
หมดโรงพักสิมีผู้เดียวนี่แหละคิดว่า
แต่มาเงิดแท้
ตปานนั้นกับพากันแลนตายว่า
อืม
โอ้ยมันก็ตื่นเนาะ ถ้าไปฮอดพุ่นล่ะหัวให้ไปนะก็ยังในน้ำจับเฮาอยู่
เออ
ข่อยอุตส่าห์ว่ามื้อนี้ข่อยสิบ่ได้แล่นเด้พี่น้อง เออเว้ากันดังดิบดังดีสัญญากันเลยว่ามื้อนี้น่ะแม่นตำรวจสิมาคนสองคนเฮาก็บ่ย้าน
เมื่อ
อืมสิพากันลุมสีกตำรวจได้มื้อนี้
ว้า
ตั้งใดก็บ่ได้แลน โสกันก่อนสิเล่นตั้งใดแต่บ่ได้แลนแท้ๆว่าซั่นว่า
มีแห้งอยู่จี
บัดเอาซะแท้พี่น้องเอ้ยบัดเอาซะแท้นั่น
เท่าเท่าเอาละว่า
เป็นยังไง
เล่นแบบบ่ได้งวกหน้างวกหลังค่ะเล่นอย่างเดียวค่ะพี่น้อง
อิ
ข่อยก็ทำมาเงิดแท้
ว
ไปไปมามา
อืม เออ
ข่อยมาสืบพ่อว่าตำรวจเป็นรอยโอฮาแดกดากมึงเอ้ย
เรียนเต่าตะตายว่าเนาะอืม แต่ว่ากันสิมีมาอีกอยู่เจ้าไหนฮื้อผู้นี่
ฮะ
เอาเจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยว
แน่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 
เดี๋ยว
นั่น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 
ว้าย ยังบาดนี่ไม่ยัง
ว้าย
ไม่ยังบาดนี่
เจ้าสิแล่นไปใช้มันบ่มุมดอก
เออนี่ละนี่ละนี่ละ
เจ้
นี่ละนี่ละ
นี่แล่นไปใช้บ่มุมดอกตอนนี้ เจ้าหน้าที่ได้ล้อมไปหมดแล้ว
เท่า
จ้า
ยายยาย
ไปเจ้าไหนเจ้าพ่ออี
ผู้นี่ละผู้นี่ละคอยจำหน้าเราได้นี่
ว้ายนี่จี
คอยจำท่าทางได้เลยอันดากแล้วเป็นอันอันดากแล้วเป็นต้องมองขึ้นมาจังเสีย
น่ากอดกอด เออ
เออ
เออแล้วเราแลนแทนไล่เฮาล่ะเราแลนบ่เร็วเด้
เอ้ยจังไหน
ขันร้องข่อยว่า
เอาเอาเย็นรู้เจ้า
ขันร้องข่อยได้งวกเบิ่งว่าเราเป็นรอยเด้อเรา
อันอันลองเหมือนกันเหรอ
เออ
แลนจังไหนบุ
เออเออฟังลอยมาต่อ
จังซี่เรา
เออ
อ่ะเจ้ามาเป็นคือแท้คือมาเป็นแจ้นข่อยซะจัน
ข่อยกระบง ยาย
ฮะ
อืม
เอายันทีละ
จอดจอดมาดิ
จังสิละเออจอดแล้วเรียกว่าท่านจอดจอด
โอ้
ดาบแดงก็บ่จับด้วยดาบแดงอะไร
ย
เออ ดาบแดงนะดาบแดงอยู่ใช่ล่ะเออเอาทักทายพี่ทักทายน้องซะก่อน
มาแบบโอ้ยดาบแดงอะไร
นี่ละนี่ละนี่ละ
ดาบแดงอย่ามานี่ดาบ
นี่ละผู้ดึงเนี่ยเนี่ยละเนี่ยละเนี่ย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 สองคนเนี่ยสองคนเนี่ย
ดาบแดง หวัดดีหวัดดีพี่น้องเอาไม่ให้ดาบแดงนะ
โตดีไร
หวัดดีพี่น้องบัดนี้
สวัสดีครับพี่น้องครับ
อ่า
เออ
ตอนนี้เฮาคว้างไม่ได้แล้วดาบแดง
ว่าคล้องไม้ได้แล้วเตี๋ย
เออ แมนไม่อีแม่เบอร์ใดนี่
ขออนุญาตนะ
เบอร์เบอร์ใดนี่ เบอร์แปดปิดให้นะปิดปิดไม่นะเบอร์แปด
เอามันเกี่ยวกับอย่างกับไม้บาทเนี่ย
ว้ายคันได้เว้าลูกบ่ได้เว้าจักเที่ยวรถ
เอาข้าสันจิมาตั้งกูเป็นหัวหน้าแก๊งเห็นอย่างกันอ่ะ ถ้าบ่อยกูเบ้านั่น
โอ้เบ้าคักเบ้าเนี่ย
มาตอนนี้นะเขายึดไม้ได้แล้วเดี๋ยวเนี่ย
นั่นเห็นบ่
เขายึดไม้ได้แล้ว
โอ้ยเชิญเชิญประทับซะก่อน
ทำไมยากน้ำเทเนี่ย
เชิญเชิญประทับซะก่อน
เออ มาละจิว่าให้เบ้านี่แม่ มันบ่แมนไหน
เอาอย่าสวนอย่าสวนกันว่ามันเล่นตลก
ข้าสันเสียเอิญออกมาอย่างเนาะ เขาตั้งใจสิมาเบ้าผแหงอ่ะ
บื้อขนตาไหม มันคือไผ่หยาไผ่ละสิบห้าบาท
เออนี่ละก็ย้อนขนตากูเนี่ยกูแล่นบ่ถือทางอยู่มันเนี่ยกูเคียง
เมืองปากแม่ปากมันคือของงัวขึ้นเพิ่งจะ
เมาบาปเนาะ กูละนั่งซ้อมเจ้าของอยู่กูละว่ามันมือนี่ มันบ่แมนไหนเมื่อคืนพี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี่คอยกระบาคอยหนาคือหมาหมาแสนลูกอ่ะตัวดำๆผูกอยู่ใต้รางนั่น
เอ๊ะ
มื้อนี้คอยมาซ้อมเจ้าของครั้งแรกมื้อนี้ค่ะ
เอ๊ะ
คอยซ้อมแล้วหนาคอยน่ะมันคืองัวป่วยอีหลีมื้อนี้คือคักๆเลยมื้อนี้ค่ะ พี่น้องสังเกตโลด ว่ามันธรรมดาเด้ผู้มาแต่งหน้าให้มื้อนี้
เอ๊ะ
ดาราขำธงขำของมาพุ่นล่ะ ข่อยบ้าที่ว่าตั้งที่ข่อยบ้าที่พระอันถ่ายคลิปไว้ มันบอกว่าบ่ให้ถ่าย มันบอกห้ามถ่ายคลิปเด้อคันถ่ายมือลุ้นมาสิบอกมาแต่งหน้าให้มันบา
อ่าเขาเขาบอกว่าเขาชื่อว่าดาราขามวย
อืม ข้ามห้วยมาพี่น้องบ่ได้ไก่เด้อครึ่งกิโลนี่
แล้วมือมือนี่เป็นอะไรก่อนโทโทโทรศัพท์เป็นอะไรก่อนมือนี่
อืม เอาคือมาถามว่ามันถ่ายยาบาจังได อันอีนางมาแต่งหน้านั่น
ผู้ใดล่ะ
สาระป่อล้อ
อีนี่
ปอลอ
ป่อล้อป่อล้อ
อ๋อปอลอคือจดหมายนี่แหละ
บ่แมนบ่แมน
ฮะ
ไปเลย
อืม
ไปเลย
ปอลอ ปอลอไปเลย
ไปเลยแต่งแล้วข้ามธงไป
ไปเลย
เออนั่นแหละเห็นว่าก็
เลย
ปานโทโทรศัพท์เป็นจังไดแน่ก่อนมือนี่โทรศัพท์มือนี่
ถือไอ้บ่ได้เรียนจำ
โอ้ยโทรศัพท์ก็อีกแล้ว มื้อนี้น่ะมันจำหน้าบ่ได้อีกแล้วมื้อนี้แห้งไห้กว่าเก่าอีกมื้อนี้หัน แบตก็เบิดเพราะแบตมันดับไปเลยดับตัวหน้าไปเลย
โอ
มื้อนี้หัน
้
อืมเบ้าละแม่
เจ้า
เจ้าสิว่ายืนจ้องคอยเฮ็ดหยัง
เอา เอาไปถ่าเจ้าเช่าเบาเนาะ เจ้าไป
เสาแล้ว
เออเจ้าก็นั่งอยู่ซื่อบัดนี้แม่
เอิ้นข่อยออกมาเขาก็มาเบ้าตัวเธอข่อยมานั่งเป็นตุ๊กตาก็บ่เป็นเลย
ตอน เออแล้วก็นั่งเมืองเขียนว่าจะปิงปิงแล้วยังบ่ปากกันบ่นั่น โอ้ยใจเย็นจังสั่นไรคอยกินไรให้แม่ บัดดีพี่น้องอีกรอบพี่น้องเอ้ยฝากกันเด้อพี่น้อง อี พี สิบเอ็ดของเรานี้วันที่ยี่สิบเจ็ดแม่นบ่ ยี่สิบเจ็ด ม่วนซื่นโฮเซลคือเก่าพี่น้องม่วนมันหาข้อหมอลำได้ยินว่าลำเพื่อนปะทะ ลำผู้ไทยเออ โดยนี่แหละผู้นั่งเฮ็ดเม่เฮอยู่นี่แหละพี่น้อง
เบื้องหน้าคอยโลดเบื้องหน้าคอยโลดว่าหน้าคอยน่ะพอใจบอลลำพูไทยนั่น พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยให้เบาจักหน่อย
มา
อี พี ที่สิบเอ็ดเนี่ย
บอกอีกแล้ว
วันที่ยี่สิบเจ็ดสิฮอดเนี่ย
อืมบอกอีกแล้ว
เพิ่นสิให้หัวหน้าเพิ่นลำพูไทย ข่อยละบ่สวงบ่สวง
อ่ะ
ข่อยนอนพังแล้วพี่น้องข่อยนอนพังโอ้ยผู้ไทยหยังมาเพี้ยนแท้ ขึ้นที่แรกก็เพี้ยนขี่แล้ว
เพิ่นขึ้นว่าจังได
เออ
โอ้ยเนาะ มาขึ้นหนัง
ข่อยกำลังว่าเราสิขึ้นขี่ใดข่อยกำลังสิว่าอยู่
ไม่ มาคือเศร้าหนังผีฝรั่งเป็นจัง นั่น <laughs> ว้าย ว่าเนาะ เปลี่ยนอหย่างบุญสองมือนี่อีแม่ ไปถือตัวไหนมาบุนี่
โอ้ย เขาว่าเฮานั่นถืออันเขาว่าเฮานั่นวัคซีนเป็นเหตุ เฮ็ดให้แม่พรเปลี่ยนไปบ่เด้อบ่
เป็นย้อนหยังแม่
เมื่อถึงเวลาเราก็มาทำตามหน้าที่
โอ้ยเนาะ
หันถึงเวลามันก็สิมาเอง อืม บ้าบ้าบอบอมันก็สิมาโดยอัตโนมัติ
รัตนาใจของนี่แม่
เออเดี๋ยวพระเจ้าลงโทษมึงเบาดีๆโลด
ว่าแสดงว่ามึงน้ำเขาอยู่จัง
เขาบอกทุพัง
อ่ะเขาสามารถที่ตกเทนแล้วมันตกเทนเด้เห็น้ว่าเท่าๆถิวๆจังสิเนาะยาย
โอ วางจัน
แม่นบ่
ตกเทนไหนจังใด
บ่ซั่นบ่ได้เป็นหัวหน้าผีเด้
เออแม่นอยู่ข่อยเสียอยู่
บ่ซั่นบ่ได้เข้าชมรมหัวหน้าผีเด้
ได้ได้ได้ยินอีพ่อว่าอยู่ย่างไปหาข่อยอยู่ซุ่มเนาะ
เออ
สู้สู้กันสู้ระวังให้ดีเด้อคันแม่พ่อได้ไปสู้พยายามอย่าให้ไม่เราเด้อคันเราได้เว้าเราบ่จงสวงว่างสู้เด้อว่าซั่น อีพ่อว่า
ใครแน่แล้วบ่มา
อืมคิดเห็นยามด่าอีพ่อเนาะโอ้ยคืออีพ่อก็สินั่งหลับตามุยมุยจังมีกินเพิงนี่เนาะ
ใครอยู่เพิ่นบ่มา
ก็สิอีพ่อบ่ได้คำเดียวอีพ่อ
อันเว้าพื้นไผ่ก่อ
เว้าพื้นนั่น
ยายพร
ยายพร
โอ้โอ้บ่โอ้สัน
ค่ะ
บ่แม่นยายพ่อยหรอก
อันเออ
คนละคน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 
แล้วไป
คนละคนคนละคน
สิว่าให้พัง
บา
ฟังอีกแล้วพี่น้อง
หยับเข้ามาหยับเข้ามา
ตั้งใจฟัง
แต่มานั่งอยู่นี่แปดฟังแล้วแม่ยายกบ
หยับเข้ามา หยับเข้ามาบ่นี่ทีมงาน
เอาฟังเอาฟัง
เอา
สิ
บัดนี้
มาสูตรมาพัง
ว่าให้พัง เฮาวางแผนกันใหม่ เพราะยายแม็กนี่บ่ธรรมดาเลยคน อืมมื้อนี้น่ะไปแจ้งตำรวจมาจับทีมงานเฮายายก็บอกกันดิบดีว่าบัดนี้คงสิบ่มีการแลนเกิดขึ้น เพราะว่าอีหยังมาตีเฮาพากันไปฮอดหัวให้ปลายนาพุ่นน่ะ เออเล่นกันเล่นแตะซุ้มเฮานี่สามสี่ห้าหกย้ายนี่เราบ่ได้มากมาย
เออ
ตาละบาทสองบาท
โอ
หยอ้กกัน
ยตาละเท่าใดก็เท่านั้นล่ะพี่น้องเอ้ยอืมแล้วก็เล่นบ่ได้เล่นหลายได้เล่นแค่สองใบบ่ได้เล่นห้าใบสิบใบสามใบเด้
เอาใบเดียวเขาก็เอื้อนเหรียญคือเก่า
อุ้ยจักแล้วเขาก็เล่นสองใบเนาะคอยถนัดอันโค้งๆแข็งๆอย่ามาสวนเด้อข่อยแข็งซุมือ
โอ้ยเนาะเอาเอาเดี๋ยว เว้ามาจั่งซี้แล้วเนาะให้ฝากพี่น้องเยาวชนทั้งบ้านเนี่ย พี่น้องเยาวชนลูกๆหลานๆเด็กน้อยหัวเล็กๆแดงเฮาเมืองหลายตอนนี้
บอกคือส่งเถ่าครับแต่ก็ได้
บ่แม่นคือเขาต้องฝากเด้เยาวชนคือผู้นำของชาติต่อไปเด้นี่คือเจ้าหน้าที่ขอฝากบัดเอาขอฝาก
แมนแมน เอาเอาเออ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 เริ่มเริ่มสิเข้าท่าแล้ว
อ่า ไพ่หมู่นี้ก็อย่าพากันไปเล่นเนาะ
ค่ะ
ไฮโลหมู่นี้ก็อย่าพากันไปหา
ค่ะ
สิ่งสำคัญคือสิ่งเสพติดนี่ยาหมู่นี้ก็อย่าพากันไปสูบ
ค่ะ
มาหมู่นี้ก็อย่าพากันไปหาด
ค่ะ
ซ่าหมู่นี้ก็อย่าพากันไปหาด
ค่ะ
คันสิหาดหัดดมเก่าซะก่อนวาย เฮ้ยจักแล้ว
อันที่ผู้หมวดเบามาเนี่ยบ่ได้ยินจากคำ บ่เคยเข้าหูเลย
บ่ บ่ใส่ใจ
เอ้ยเท่าเท่าแก่แล้วก็เนี่ยเหี่ยวหนังงานธรรมดาแล้ว
อุ้ย
หูตาเสียก็บ่คือตาช่างคือเพิ่นว่าเหรอ
ข่อยที่คอซื้อเด้อคำนี่ ข่อยบ่ยอมเฒ่าเด้อ
เฮ้ย
เฮ้ยเรื่องหยังเขาสิยอมเฒ่าเนาะยาย
เอาเบ้าเบ้าเบ้าสินั่งฟังบัดนี้เอาเบ้ามาบัดนี้นั่งฟัง
ว้าย
แกก็ยังมีไฟคือเขาว่า
บ่เฒ่าเด้อ บ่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 ขนาดตำรวจไล่กันยังบ่ทันเด้อมื้อนี้หั่น
โอ้ยพอท่านในเรียนน้ำก้นเขาเนาะ เขาเรียนออกก่อน
โอ้
อันประท่านนี่ผู้ใดประท่านบัดนี้
จัก
เขาจะมาคูบกินเนาะน้ำก้นเขาเป็น
ข่อยก็ลืมเบิ่งว่าไผแล่นหน้าแล่นหลังคือกันข่อยก็ลืม
เอาซุ่มหันหัน
คันข่อยฮู้ว่าเป็นตำรวจเป็นรอยเด้อเขาบ่แล่นหันปานนี้ข่อยสิบอกเลย ข่อยย่างแข่งก็ได้ภาษา
จะลอยน้ำแช่งข่อยวะ
เบิ่งไปเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งไป เจ้าเป็นอย่างยาย เออ เดี๋ยวมั่งหน้าข่อยบัดใดก็บ่สวงติข่อยว่าจังไดเอากระจกเอาแว่นมาให้แม่แยงดูลูก พากันเป็นอีหยัง
ดังมันคือทำยี่เกียไปจังสันใช่ไหม
ฮะ
ดังดังมันคือทำยี่เกียใช่
เอ๊ะ
สุภากันเป็นอย่างคุณไปน้ำกันเบิดมือเบิดเบนคุณคือบ่หัวรอ
เมกบเหนียวแตกเราเปลี่ยนเส้นด่วน
ไปเบิดมือเบิดเบนยังมาพากันหัว ให้มันในหัวแต่โทรศัพท์แน่ถึงจำบ่ได้ถึงเบิดแบต
เขาพ่อนเขาพ่อน
ฮะ
เมื่อนี่อันนั้น เออเขาพ่อยโอ้
อืม
เว้ยเนาะ
ขอโทษ
อืม
อันเมื่อนี่ไปก้นปูที่กระถือจับไหม
เว้ย
อืม
คอยไปก้นปูที่กระถือจับมื่อนี่
อาจจะไปก้นปูตะเฮง
เอา ที่พ่อถือจำไหนคอยถามตัววางแนวคอยถามว่า
ก็ว่าก้นปูย่ายย่ายก้นปู
เออหมานบ่ละยาย
ก็ว่าเสียสามร้อย
นั่นแล้วมันก็ซ้ำตัวเรียนไฮโลตัว
ก็ไม่อยากตัวเจ้าหน้าที่ไหม
ฮะ
ไม่อยากตัวเจ้าหน้าที่ใหญ่มันถือจับปิดคดีสองทง
เวียด คดีสองทุ่ง
เออ
บ่แม่งจังทั้งดังปันงัวพันเธออยู่นี่มันเพียงไหนก่อน
อันเบ้ากับเบ้าซาเบ้ากับเบ้าซา
มันหัวสั่นมันหนาวมันหนาว
ถ้าสิว่าย้ายน่ะคืองัวป่วยนั่นพี่ผู้ด่าคืองัวป่วย
อ่า
เสียงเศร้าหาบหาบอยู่เล่นอันคอยว่ามันดังน้ำกันอันถึงว่าจะบ่รอดรอดบ่รอดรอดบ่รอด
อืม
อืม
จังไหนจังว่าไอเป็นเลียดแม่มือเศร้าแม่ถ้ามาแท้เจ้าของสิแตกแค่รู้บ่อย ปอบทั้งสิ้นคนเอ้
<laughs> บักแตงโมนั่นแหละ
ยเนาะ
เมื่อนี้นั่นน่ะอย่าออกไปทงนาน้ำมู คอยกะบาอยู่บาอย่าไปท้ออืมสุขภาพบ่ค่อยดีให้นอนอยู่เหียนก็อย่าบ่บ่พังอย่าพังอย่าไปน้ำอืมเบ้ากับบ่พังดิอืมให้ไปน้ำแน่อืมบ่ได้ไปสองมือแล้วพะนาวา
มาบอกคือซุ่มใส่เขียวกปลอมเนี่ยบ่พังบ่พัง
อืม เอา พื้นไผ่เดียดใดเด็ดได้บ้านข่อยเบ้าน่ะ
โอ้ยเดียดใดดิดดิด
เออเดียดใดพื้นไผ่
ฝนตกดินดิน
อย่าให้เบ้าอย่าให้บา
ฝนตกดินดินพอดินได้ได้
อืม ไอ้ฝนตกดินดินพอดินได้ได้ตัว
เอ้ย
อืมมันเป็นจังซี่
เป็นจังได
เอาย้ายไปทางไหนละยายหัน
ย่ายหัวบ้านเศร้าอยู่
เราไปอักหัวอยู่พุ่น
อืม
หัวล่อข่อยเฮ็ดหยัง
เราไปเปลี่ยนเส้น
ข่อยก็คือดีๆอยู่ข่อยก็คือไปน้ำกันเบิดมือเบิดเบ้นคือบ่เห็นบาจังใด
โอ้ยแม่ อันเจ้าแย่งเวียนมึงจักเทียบ่มื้อนี้
ก็บ่แล้วข่อยเบิ่งตั้งแต่ในโทรศัพท์มันก็บ่ตอบรับข่อยจักเที่ย
โอ้
หา
อันเบิ่ง
ว่าแล้วตัวทำมันจะบ่ใช่แม็กกะดีหันหน้าหนีอ่ะนี่เห็นหน้าแบบนี้
ข่อยเป็นหยัง
ผู้ให้หลายเนาะ
โอ้นอนยามมื้อแลงเนาะ โอ้ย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 แม่ โอ้ยเนาะ
รัตนา
ข่อยขอซื้อเด็
รัตนา
อะไร
รัตนา
อะไร
รัตนา
ว่ายังไง
เธอไปทำอะไรมาเนี่ย
พูดดีๆพูดไม่ดีเดี๋ยวจะให้
ฮะ
พระเจ้าลงโทษ
รัตนา
โอ้ยเมืองกับเมืองบ่เบิดเนาะ
ทันอยู่
เป็นจัง เป็นเมืองเป็นเมืองเขากับเมืองบ่เบิดนี่แม่กันได โอ้ยเนาะ
กะน้ำเทนอยู่เด็กกะน้ำเทนอยู่เห็นบากระไดน้ำทันอยู่ เบ้าดีๆเด้อเบ้าบ่ดีให้พระเจ้าลงโทษอย่างหนักเลย
เออเออ
อืม
บู
ทันอยู่
ตาเป็นตามาเขาได้เป็นคู่เป็นสันเนาะ
อันทุกก็จะสังเกตคักหลายสูสังเกตกูคักหลายกูบ่ทันได้แง้งแบนเบิงเจ้าของอยู่
อีแม่ก็ได้ ไม่ได้สังเกตแม่ย่างไก่มันเห็นหล่นไหม
เอาก็ว่าจะลำพูดให้แม่
ม่านเลยแม่พิษตาอยู่
แม่
อันเบ้าอยู่ในนี่นะสูก็จะมานกเข้าท่วงตาแมวไหลเบิงหน้าสูแน่เบิงหน้าไผหน้ามันกูว่าเดี๋ยวนี้หัน
เออ แม่ อีพี่นี่ก็จะเห็นเจ้าลำพูดให้อีแม่ลำแบบโซ่มันลงเนี่ย
ผู้ใดล้ำผู้ไทย
เอาอีแม่นี่แหล้ว
ไว้คนละคนเด้
ก๊อปปี้บอก
โอ้คนละคนคนละคนคนละคน
โอ้ขอโทษขันขอโทษ
อืม อืม
ไม่ใช่พ่อย
โอ้แม่พลอย
อืม อืม
โอ้ยายพลอยบ่นี่
ข่อยไปข่อยไปจอบพังแล้วข่อยไปจอบพังแล้วพี่น้องเอ้ย
วางได้ไง
เฮาน่ะเตรียมซุ่มไปน้ำคือจังบานั่น
อ๋อ
อืมอ่ะเตรียมไปงุ้มไก่ตัว
ขังขังไก่เล่นบ่
เจ้
ว้ายปล่อยคักๆแล้วปล่อยคักๆเฮาเผาไปตุ่มเอาไก่เข้าชุม
อันแม่พ่อนเราไปใส่หื้อสองมือละแม่
<laughs> ฮะ
แม่พ่อนเราไปใส่แม่สองมือละ
น้อมรับเชิญ
เราไปงานรับเชิญ
รับเชิญ
เออ
โอ้มือนี้ว่าเห็นเบิดมือเด้
เอาแล้วไปงานรับเชิญอีหลี
โอ
มื้อนี้น่ะ
้
มื้อนี้พ่อใหญ่แม็กเราว่าได้ไปจุดบังไฟเออ
อืม
มื้อนี้เราอยู่บ้านเบิดมือ เฮาก็เลยได้โอกาสก็เลยชวนกันลงทงลงทา อืม
โอ้ไป
ดีดีบ่ไปหาสีหัวสีควายคันแม่นไปแนวนั้นเฮาตายคักๆเพราะว่าเอา
เป็นยัง เป็นยังแล้วคือว่าอะไรไปจูดบั้งไฟราคาต่ำมือบ่ <laughs> ราคาต่ำมือบ่
กับมื้อนี้เราพัก
บ่
มื้อนี้พอเซียวเรามา
โอ
เอ้ อ
ทางว่างออกจากกระบินสองมือแล้วมันจะจะจะมาหอดบ้านไหม
พอเซียวเรามา
อัน
แต่ว่าอัน
ได้ยินว่าจังซี่อ่ะมานี่มานี่
เออนั่นละ
แต่ว่าเป็นขาหลายๆเด้
เออแม่นแม่นแม่น
มานี่มานี่มานี่
เห็นยางบ่คือเก่า
ที่ภาพเอาที่ภาพเอา
มามามา
เด้ขาหลายๆเด้
มามาเฮามีแนวเว้าพื้นคน
แม่นแม่นอีหลีแม่นอีหลี
อืมเฮา
วิบาจ้ะ
เฮามาแก่งพ่อใหญ่นี่ เออเฮามาแก่งพ่อใหญ่อันพ่อเชียวพ่อใหญ่แม็กเนี่ย
แม่น
ยะ
อืมข่อยสิเว้าให้พัง
ว่าจังใดอะ
อันมื้อนี้นะเฮาสวนกันลงไปทงแม่นบ่
เออ
แม่นอยู่ถ้าพ้อย
อันเพิ่นโทรศัพท์หากัน
อ่ะ
โทรไปจะบ่ติดเด้โทรไปบ่ติด หายไปประมาณ ปกติแล้วแล้วแล้วสิมาฮอดอันสำนักงานจากโมงก่อ
เราเราว่าพรุ่งนี้เช้าเจอกันว่าซั่น
พรุ่งนี้เช้าหยังจะว่าค่ำบ่มืดก็บ่ฮอดสำนักงาน
แม่นอยู่จักเฮ็ดอีหยังอยู่แต่ว่าแต่ว่าแม่
เออ
ผมโทรหาวางสิเด้มื้อนั้นมื้อมื้อนั้น
ว่า
ฮัลโหลป๋าป๋าอยู่ไหนว่าซั่นเออป๋าป๋าอยู่เลยโคราชมานิดนึงว่าซั่น
อืม บุย
อืม
บัดทีนี้แต่ว่าแต่ว่าเป็นเสียงก้องๆเด้เป็นเสียงคือจังเว้าอยู่ในห้องไปเนี่ยเป็นอ้าวอ้าวอ้าวจังได๋บัดทีนี้มีมีเสียงสอดเด้มันอยู่
อัน อัน
วิ
อยู่กับแม่นี่แหละลูกบ่ได
วิวิวิแม่ไหนล่ะบัดเนี้ย
้ ผู้ใดอีกซั่นเนาะ
แม่ไหนบัดเนี้ย
ผู้ใดผู้นี้ว่าแจ้งหัวดึนๆปันเต้านักหาง
วิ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 
พี่น้อง
พอ
พี่น้องเอ้ยพี่น้อง
อย่าว่าพอ
ฟังฟังฟัง ข่อยสิเว้าสู่พังเด้อ
ว่าจังใด
บ้า
ข่อยมีความลับมาบอกพี่บอกน้อง
ข้าวพลอย เฮ้ย
ว่าบ้านไหนบ้านไหน
ว่ามาตัว
อุ้ยบ่มันธรรมดาเด้ผู้ชายผู้นี้หัน บ่มีธรรมดาเด้
บุ้ย
เอา
โอ้ยจะมาตื่นตอนต่อฮะ
เขาบ่ได้เว้าอยู่ บ้านได้เว้าบ่
ข่อยทันได้บาอยู่
โอ้ย
บ่
ปากช่างบ่ตกลากดินไปพุ่นเนี่ยนี่มันห้องเฮี้ยงห้องเฮี้ยงเนาะ
อันหายโตไปนะบ่อื่นบ่ไก่เด้
เป็นจังใด
ฮู้กันเด้กับผู้ใหญ่แม็กนะฮู้กันเด้
นั่
นั่น
อุ้
น
ยบ่ธรรมดา
อีพ่อยิ้มแล้วอีพ่อยิ้มแล้ว
ฮู้กัน
รับตาซึมๆเนี่ยกะฮู้กันเนี่ย
อืม โอ้ยคนคือกันคันคนบ่คือกันบ่ได้มาผูกเสี่ยวเชียยาย
เออ แม่นจ้ะ
โอ้ยสินข่อยคือหลุดนี่เนี่ย
คือหอดบาดโตด
ตายแล้วสินหลุดเนี่ยข่อยคือสิกล้านุ่ง
คือ คือฮอดบัดยังพุ่นแล้ว
อัน
อีพ่อ
แต่ว่าอีพอกับอันกับ
อ่ะ
พระเอกเบียร์จะแม่นเว้าคือกันเด้ค่ะลูกถามนี่
ว่างไหน
พอนอนปั๊ม
พอนอนปั๊ม
โอ
พระเอกเบียร์ก็คือกันน้อนปั๊ม
ย พังพังพังสิเบาทูพังสิเบาทูพัง
เอา บ่นอน
สิเบาทูพัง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 สิเบาทูพัง
พังอีกแล้ว
สิบสิฟังแล้ว
เออสิฟังแล้ว
ลูกก็คือกันกับพ่อ
เป็นจังไดอ่ะเจ้า
ไผอีก
อันเบียร์เย็นเย็นบุญบุญน่ะนะคือ
ป้อย
เออ
กันคือกั
ไปใช้ละเฮ้ยอยู่นี่
น
อืม
ไปน้ำกันออดหลอดบ่ต้องไปเบ้าคันให้คนสาม
ไปนอนปั๊ม
คันให้สามคนนี่ขึ้นรถคันเดียวกันเด้อ
เป็นอะไร
หมู่เฮาบ่ต้องห่วง
อ่า
มิดซีรีไปอาดลาดทั้งสามคน
สามก้อนเสานะตี
เออ
โอ้ยเนาะ
เสียงหยัง
ฮะ
แต่แต่ว่านั่งผู้นั่งอยู่ซ้ายมือสุดๆนี่ก็บ่ทันละเชียร์กันอยู่เด้ประเด็นมันหลายประเด็นอยู่
เอาบอก อันอันอัน
นี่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 ผู้นี้แฮงคัก
ฟังฟังเดี๋ยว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 ข่อยได้ยินมาข่อยได้ยินมาบาดนี้ข่อยคิดพ่อแล้วพี่รองเฮา
วันแล้วใดบัดนี้
วางไหน
ข่อยคิดพ่อแล้ว
เหี้ย
มีคดีหนึ่งเด็ดเด็ดเลย
อีหยังบาดนี้
คดีไหนอีก
โอ้ยคดีเถิงรถอันเนี้ยเถิงรถแห่เนี่ย
นั่น
ฮือ
เนี่ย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 เถิงรถแห่สายจวดสองเซียวเนี่ย
สองเที่ยวสายจวดโอ้ยน้อง
มีคดีมา
เอาทั้งหันเลยติเดี๋ยวนี้
อุ้ยข่อยได้ยินมา
โอ้ย ว่าตีคนละอันติ
บ้าบ่คนละคนคนละคนคนละคน
ข่อยได้ยินมาเด้อ
เอาเป็นจังไดเจ้าป้อยเว้าสู่ข่อยฟังแหน่
ข่อยนั่นน่ะข่อยบ่ทันได้ปิดคดีเด้
ดี
เออข่อยสงสัยบ่ทันได้เสา
เอาว่ามาว่ามาเป็นจังไดเจ้าเห็นจังได
ว่ามาเขาบอกว่าผีหลอกอยู่เทิงหั่นข่อยก็เลยว่าผีทางไหนบ่มี
เออ
เออ เสียงเสียงผีวืบขึ้นไป วืบขึ้นไปแล้วไปอีดอีดอีด
เอาเสียงหยังคือว่าจังซั่นอีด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 
อืม
หนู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 แน่ๆเลย
ข่อยสิว่าหอยพัง
มันเป็นจังได
อยู่เทิงหั่นมันสิมีห่านกล่องแม่นบ่
แม่น
จ้า
มันสิมีเดินอยู่ข้างล่างข่อยก็บ่ทันได้ขึ้นไปดอกเขาว่าข่อยพัง
จ้า
อ่า
มาคือตายเห็นแค่บัดเนี่ย
เอาข่อยขึ้นบ่ทันได้ไหวข่อยบ่มีแฮงขึ้นข่อยบ่ทันได้ขึ้นได้
อืม
ข่อยสิว่าให้พังเถอะเขาบอกว่าผีหลอกอยู่เทิงห่านกล่องข่อยก็เลยบอกว่าเอา
เอาเอา
สิบปีมานี้ศาสตร์บ่มีผีหลอกอยู่เทิงห่านกล่องใด
เออ
อ่า
ดังอีดอีด
เสียงหยังหน่อยคือหยัง
เจ้าเฝ้าสรุปตัวเมียผู้จาฟังเขากันใจพวกแห้งนี่อยู่นี่
แม่น
ข่าวว่าสงสัยตำรวจนี่ล่ะ
ฮะ
เนี่ยตำรวจผู้ลอยๆเนี่ย
ฮะ
นั่น
คือวางฉัน
อ่ะ
นั่น
ฮะ คือวางฉัน
ตำรวจพูดอะไรไปแล้วมึงเห็นหยังอยู่ทั้งรถ
คือวางฉัน
น่ะ
รถแท้มึงบาดเดี๋ยว
เอา นั่นนั่น
นั่น
นั่น
บ่แม่นคนละคนคนละคนบ่ คนละคนเนี่ย
จะไหนเจ้าพ่อย
นี่ล่ะ นี่ล่ะ
ฮะ
มองย้ายสงสัยเนี่ย
เออ
ตำรวจผู้นี้สิขึ้นไปเฮ็ดอีหยังอยู่เทิงห่านกล่องเทิงรถแห่
เออเจ้าเหืองบ้านนี่
นั่นเอา
อุ้ยหลายมือแล้ว
วาย
เอออันนี้ข่อยคือพ่อพี่น้องเฮา
นี่บ่เป็นคนละคนบ่บ้านนี่
นั่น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 
คนละคนเด้คนละคนเด้เออ
เห็นอะไร
ว้ายคนละคน
อัน เบ้ากับเบ้าซะพี่น้องเฮาเบ้ากับ
เออ
น่ะคือลายอีหลีล่ะ
เบ้าซะ
เออเออ
ตำรวจ
อยู่ในสำนักงานเนี่ยมีแต่แนว
มาแจงคักเถอะเนาะเนาะ
มันผิดปกติหลายอย่างหลายแนวเลยอยู่ในนี่เลย
เออ เออเออเออ
เออเฮาต้องสังเกตกัน
วิวิวิ
เออ
อืม
วิ
โอ้เจ้าน่ะสังหรณ์เก่งเนาะต่อพ่อยก็ได้เนาะ
เอาก็บ่สั่งหอนจังไดข่อยวู้
ว้าย
โอ้ยมันคนละหอน
โอ้บ่
เออ
โอ้
ข่อยก็สังเกตสังกาอยู่คือกันนั่น
มันมีแนวเปลี่ยนแปลง
เออ
ล่ะ
แนวอยู่ตั้งแต่กี้คือกันที่ข่อยบ่ปวดบ่เจ็บจักเทีย
อืม
เออ
ว่าจังได
อืมขาข่อยบ่ปวดบ่เจ็บจักเทียนี่เดี๋ยวนี้แต่ว่าขาข้างนี้ก็เริ่มปวดแล้ว
เออ
เอา
แขนแขนข่อยก็เหน็บซ่า
บ่ปวดไหนคู่
อืม
อืม
บ่ปวดไหนไปคู่เขาอยู่รอขอนแก่นดูเนาะ
ฮะ
ไปคู่เขารอขอนแก่นดูบ่ปวด
แน่
นั่นนั่น
ไหน
<laughs> ปวดขาปวดแขนก็เหน็บซ่าขี้ตะแรกก็เหน็บตายแต่ขี้เต้าไปจังสันนะจะเปลี่ยนอยู่บ่ถ้าพ่อย ยามเช้านี่แม่ เหี่ยวเป็นน้ำหมดวงกระโดด
อ่ะ ขี่เป็นต้นมึงแล้วไป เอาเว้าแต่แมวเลย
สังเกตเห็นไป โอ้ยเห็นอะคืองัวป่วยไหนแม่
มึงปากจังของว่าขึ้นไปจัง
มันมีแนวให้สงสัยหลายอย่างหลายแนวพี่น้องเฮา
อ่ะ
เอาอยากพังอยู่บ่
นี่ อันคุมทางคุณไปไหนคุมความเลี่ยมเห็นจักเทียอยู่ติ
เอา
เออ
แม่
อัน
เออคุมทางคุณไปจังได
คุ้มคุ้มนั่นเป็นไหนคุ้มนั่น
สังหรณ์จักเทียบ่
ทางใดคุมทางใดคุมทางใด
คุมทางคุมอันขามเลี้ยนแม่
คุ้มนั่นแหมเขามองเขาแอมหวนแหม
อันทางอันอันอันผู้ใหญ่บ้านพรใช้น่ะบอก
แม่นมองเขาแอมหวนไหม
ปรากฏประกายจักเทียบ่
ที่ว่าหอยพัง
เป็นจังไดอีก
อุ้ยคอยไปจอบด้วยตัว
ตี
เออคอยไปจอบด้วย
อืม
อืม
เออคุมทางนั่นน่ะ
เป็นจังได
อัน
เขาเจ้านั่นบ่
อุ้ยเข้าเจ้าบ่ยอมนอน
ตี
เขาเจ้าเฮ็ดหยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี้กับปลุกกันไม่เหี่ยวจี
เออ เดือกเดือนเที่ยงคืนกับปลูกกัน
<laughs> เออ
นั่นนั่น
ปลุกมาเฮ็ดอันไหนล่ะ
อุ้ยหลายอย่างหลายแนว
ตี
บ่แพ้ผู้ใหญ่แมกเด้อ
ตี
มื้อนี้มื้อมื้อนี้เราก็สิไล่สด
ไปหยังจังวางซั่น
เจ้าเสียบ่
จะว่าจังได
เฮาลงหยังก็ได้มื้อนี้ตีสามไล่สดอีกแน่นอน
<laughs> อิ้ว
อืม
แม่นไลฟ์สดคือเฮ็ดหยังเนาะ
อุ้ยไล่สดไล่สด
ไอ้ชดนั่นล่ะ
ให้เฮา
ตำมือห้ามันจะไปตำคำไป
ให้เฮาเข้าไปเสกเบิ่งอยู่ในนั้น
เฮ้ย
แล้วเอาเวลาใดไปนอนก่อน
เฮ้ยมันคนละมือ
ฮะ
แล้วเอาเวลาใดไปนอน
มันมีซ้ำได้อยู่หั่นล่ะ
เอาก็มีเวลานอนอยู่หั่นล่ะเนาะอืมแต่ว่าคันยามสิไปนอนยามใดนั่นอันครูเพิ่นนั่นน่ะหลับก่อนนี้จากทุมือเออพอเป็นหยัง
มาเว้าคือเหลียใจแท้
เว้ยบ่ได้จักเทื่อเพราะว่าน้ำน้ำนอนบ่ตรงกันจักเทื่อ
ว่า
อืมอ่า
อืม
อืม
หมอนมามุนเบิดแล้วบ่หยุมหมอน
ให้ว่าให้ว่าแม่ป้าเป็นผู้สอนแนมมาต่อไป
โอ
อุ้ยบ่ธรรมดาเด้
้
แม่ป้าพ่อย
เออ
เอา บัดนี้แม่พ่อยให้เรียนหัวหน้าแม่พ่อยกอปี้
โอ้ย
แม่ได้อีกว่าจักมือ
ก็ปีกเนาะ
สิมาเม็ดหยังอีกบาทเนี่ย
แน่บัดนี้
เอาแต่แต่ว่าลูกยึดไม่เลยดิให้ลูกก่อนซะ
เอาแม่เอา